สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของคู่แข่งมอเตอริ่งนะครับ คู่แข่งเรดิโอคู่แข่งทีวีนะครับ Facebook YouTube นะครับ แล้วก็รวมทั้งเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เค เอ็ม ดอท เอฟ เอ็ม นะครับ และ ททบห้า เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ทุกแพลตฟอร์มเรานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ All New All New เอ็ม จี ห้า นะครับ โฉมใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าจรดท้ายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รวมทั้งเป็นแพลตฟอร์มนะครับของรถยนต์ compact นะครับ หน้าตาจะคนละเรื่องเลยทีเดียวนะครับกับ เอ็ม จี ห้า เดิมนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าความต้องการของผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนไปโดยเฉพาะกับรถ compact car แล้วก็รถระดับแบบนี้นะฮะ การเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เราจะรีวิวกันก่อนนะครับ ก่อนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ที่จะ เปิดตัวนะครับของ เอ็ม จี ห้า อย่างเป็นทางการนะฮะ โดย เอ็ม จี Thailand ทางสื่อออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook แล้วก็ของทาง เอ่อ YouTube นะครับ ทาง จี เอ็ม Thailand นะครับ ก่อนไปตรงนี้เรามารีวิวกันก่อนดีไหมฮะ ว่ารายละเอียดของ All New เอ็ม จี ห้า เป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปติดตามครับ
ครับวันนี้ครับก็ได้มารีวิวครับสำหรับ All New เอ็ม จี ห้า นะครับ ตามสไตล์ของคู่แข่งมอเตอริงของเรานะครับ ก็คงจะเน้นไปในเรื่องราวของตัวจุดเด่นๆนะครับของ All New เอ็ม จี ห้า นะครับสำหรับการรีวิวก่อนการเปิดตัวจริงนะครับ แล้วก็รวมทั้งราคาด้วยนะครับ เอ็ม จี ห้า นะครับ All New คันนี้นะครับ ก็มีเครื่องยนต์ครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แรงม้าก็ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ การทำงานของเกียร์ออโต้ครับ เป็นแบบ ซี วี ที แปด สปีดนะครับ พร้อมช่วงล่างแบบ Euro Tuning Suspension นะครับ ก็สไตล์แบบนี้ก็สร้างความนุ่มนวลให้กับผู้ขับขี่พอสมควรทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับมาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนครับ ก็แน่นอนครับ All New เอ็ม จี ห้า นะครับ ก็เด่นครับในเรื่องราวของดีไซน์ โดยเฉพาะกับกระจังหน้าสามมิตินะครับ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับการออกแบบใหม่ล่าสุดสำหรับสปอร์ตคูเป้ซีดานนะครับ ก็คือเป็นสปอร์ตสี่ประตูนั่นเองนะครับ ระยะความยาวของฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะฮะ กระจังหน้าสามมิตินะฮะ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันครับ
ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาดูด้านหลังบ้างนะครับสำหรับโฉมของ All New เอ็ม จี ห้า นะครับ All New จริงๆครับ เพราะว่าดูจากเส้นสายนะครับ ความลู่ลมลงมาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยถ้าดูด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่รู้ว่าเป็นรถสี่ประตู นะฮะแต่จริงๆเนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนเป็น เอ่อรถที่ค่อนข้างจะ ออกไป ในแนวของ Porsche Cayenne หมายถึงอย่างนี้นะฮะหมายถึงเหมือนกับหลายๆรุ่นทีเดียวสำหรับท้ายนะฮะ และที่สำคัญคือเส้นสาย ของ ฝากระโปรงหลังนะครับจะคล้ายๆเป็น spoiler wing นะ นะ spoiler wing ก็คือจะโค้งงอนเหมือนก้นเป็ดนะนึกออกใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนก้นเป็ดนิดนึงนะครับแล้วก็รับกับโลโก้ของ เอ็ม จี นะครับ นะฮะแล้วก็แน่นอน เอ็ม จี เขาก็ต้องมีฮะ British ยู เค นะก็ ต้นกำเนิดจากอังกฤษ ยู เค นะครับ ครับจากโลโก้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับต้นกำเนิดจาก Great Britain นะครับก็แน่นอน ด้านหลังครับ ที่สะดุดตาที่สุดคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่าก็คือไฟท้ายผมชอบมากเพราะอะไรครับรับกับตัวเส้นสายของ ตัวถังด้านข้างนะครับเส้นจะมาพร้อมเลยแล้วรับไม่มีโป่งไม่มีอะไรทั้งสิ้นให้ดูเกะกะลูกตานะฮะ จะเข้ามาแล้ว curve เข้ามาเนี่ยรับ กับ สรีระของ body การออกแบบเขาพอสมควรทีเดียวแล้วดูครับไฟท้าย ดูสิ คุณผู้ชมคิดเหมือนผมเปล่าว่าคล้ายๆกับรถรุ่นไหน Ford Mustang ดูฮะ ความเร็ว ของ ไฟนะด้านท้ายนะครับผมว่าเฟี้ยวมากทีเดียววัยรุ่นน่าจะชอบนะครับและที่สำคัญคือสปอยเลอร์ด้านท้าย นะครับสปอยเลอร์ด้านท้ายเนี่ยอันนี้เป็นชุดแต่ง ที่มาเป็นมาตรฐานเลยนะฮะทำเป็นเหมือนท่อไอเสียออกมาเป็นท่อคู่ แต่จริงก็ไม่ใช่ฮะหลอกหลอกก็จริงอยู่ข้างหลังเป็นท่อเดียวอยู่ด้านหลังนะฮะอยู่ด้านใต้นี้นะฮะเป็นท่อเดียวนะครับ นี่ก็คือมี ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ครับแล้วด้านท้ายนะครับก็จะมีซ่อนด้วยนี่ฮะทับทิมสะท้อนแสงด้วยนะครับก็ถือว่า โอเคทีเดียวนะฮะสำหรับการลงแบบด้านท้ายนะครับซึ่งด้านหน้าเด่นไม่พอด้านหลังผมว่าเด่นอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูกันถึง ข้างในฝาท้ายมีอะไรกันบ้าง ความจุ โอ้โหนี่ต้องถอดแว่นดูเพราะว่ามืด ความจุนี่ถุงก๊อฟ ตีถ้าสามถุง วางแนว ตั้งเข้าไปนะครับได้แน่นอนสบายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ รถยุคนี้ ไม่มียางอะไหล่แล้วนะฮะไม่มีนะครับก็คือจะมีชุดคิด ดูแลยางให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว วัดปอนของลมยางนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากนะครับยุคนี้ ด้วยต้นทุนราคา การประกอบหรือว่าการจำหน่ายนะครับยางอะไหล่ค่อนข้างจะ ไม่มีมาให้แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามีชุดคิดให้ดูแลกันสำหรับการเดินทาง ไปไหนมาไหนนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายพอสมควรครับ สำหรับ เอ็ม จี ห้า iSmart คันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับตรงนี้
ต่อมาครับก็มาดูภายในกันนะครับสำหรับเรื่องราวของการออกแบบของ เอ็ม จี ห้า All New คันนี้นะครับก็แน่นอนครับเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับโอบรับสรีระได้โอเคทีเดียวนะครับสวยงามนะฮะโดยเฉพาะกับรุ่นสีเหลืองเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็มีสีสันที่ค่อนข้างจะสปอร์ตพอสมควรนะครับเบาะคนขับครับปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะครับแผงคอนโซล สาม ดี นะครับ Diamond Design นะครับลวดลายแบบสปอร์ตพรีเมียมนะครับหลังคาซันรูฟนะครับนี่ก็ลองเปิดดูนะครับว่าโอเคไหมแต่ถ้าถือว่ารถระดับนี้ให้ซันรูฟมานี่ก็ถือว่าคนไทยชอบนะฮะหน้าจอครับเป็นหน้าจอแบบขนาดสิบนิ้วนะครับแสดงผลอัจฉริยะทีเดียวนะครับแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็มีพวงมาลัยฟังก์ชันต่างๆนะครับควบคุมระบบเสียงนะครับ multifunction นะครับวางสายโทรศัพท์รับโทรศัพท์นะครับกระจกมองหลังแบบตัดแสงนะครับช่องแอร์ก็โอเคนะครับดัชบอร์ดโอเคมากลำโพงครับมาให้หกจุดแต่ยังไม่ได้เปิดฟังนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะฮะแล้วก็แน่นอนครับสำหรับระบบเครื่องเสียงรองรับระบบมัลติมีเดีย Apple CarPlay ขาดไม่ได้แล้วก็สมาร์ทโฟนแบบ Android นะครับ กุญแจอัจฉริยะครับเดี๋ยวเราจะว่ากันต่อไปนะครับว่าอัจฉริยะยังไงสำหรับ Smart Key นะครับซึ่งก็รุ่นนี้นี่ก็คือเขาบอกมาว่า All New เอ็ม จี ห้า i Smart นะนะครับก็มาถึงระบบปรับอากาศกันก่อนครับระบบปรับอากาศก็เป็นระบบแบบดิจิตอลนะครับนะครับแล้วก็ปรับองศาแล้วก็กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับเด็กๆนั่งสบายครับมาที่พวงมาลัยนิดนึงครับเป็นระบบ Rack and Pinion นะครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า อี พี เอส นะครับแล้วก็มาที่ช่วงล่างนะครับเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็น Torsion Beam นะครับระบบเบรกมือไฟฟ้า อี พี บี นะครับซึ่งก็สามารถที่จะกดปุ่มอย่างเดียวแล้วครับไม่ต้องชักขึ้นชักลงให้เสียเวลานะครับสำหรับระบบเบรกมือครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับในขณะการขับขี่นะครับ Passive Safety และ Active Safety พร้อมพรั่งทีเดียวสำหรับ All New เอ็ม จี ไฟว์ นะครับซึ่งต้องมีนะฮะชั่วโมงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส อี บี ดี อี บี เอ นั่นก็คือเสริมแรงตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับแรงเบรกนะฮะต้องมีครับระบบแบบนี้นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกควบคุมนะครับขณะการเข้าโค้งนะครับด้วยความเร็ว เอ็กซ์ ดี เอส มีให้นะฮะเพื่อสร้างเสถียรภาพในการขับขี่และการเข้าโค้งนะครับและระบบการออกตัวทางลาดชันนะครับ เอช เอ เอส นะครับซึ่งรหัสแบบนี้หรือว่าคำย่อเหล่านี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อเขาจะเรียกกันนะครับแล้วก็มีสัญญาณไฟแจ้งเตือนนะครับมีการเบรกฉุกเฉิน อี เอส เอส นะครับแล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ครบนะฮะแล้วก็มีระบบ การเตือนการเปลี่ยนเลนให้นะฮะปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บดังขึ้นนะครับถ้าออกนอกเลนนะครับแล้วก็มีช่วยเตือนนะครับสำหรับมุมอับสายตานะครับแล้วก็การเตือนสัญญาณถอยหลังนะครับการเตือนการชนด้านหลังด้วยนะครับอันนี้ครบ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมสูงประมาณเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะแล้วก็รถ compact แบบนี้นะครับ All New เอ็ม จี ห้า นะฮะจะมีความกว้างหรือว่าอะไรยังไงบ้างหลายท่านอาจจะอยากจะทราบนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดูครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ในภายในด้านหลังนะครับของ All New เอ็ม จี ห้า นะครับหลายท่านอาจจะอยากจะรู้อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเออรถประมาณนี้ compact เนี่ยมันจะสักขนาดไหนก็อย่างที่บอกนะครับผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะจริงๆถ้าสูงกว่านี้นะฮะแต่บังเอิญว่าทานนมน้อยไปหน่อยนึง แต่ว่าก็มาดูแล้วดูอันดับแรกก่อนเลยนะฮะ legroom ก็คือตัววางขา อันนี้ปรับทั้งเบาะหน้าหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะนะครับผมดูว่ามันรู้สึกว่าจะจะใหญ่กว่ารุ่นเดิมนะนิดนึงนิดนึงนะฮะอันนี้ด้านหน้านั่งสบายแล้วเนี่ยผมยังมี การวางขาได้อย่างสบายทีเดียวลองไขว่ห้างดูนะฮะ ขอโทษนะฮะนี่ ก็โอเคนะ นั่งสบายนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยผมถือว่า ค่อนข้างจะดูพรีเมียมอยู่พอสมควรทีเดียวนะฮะทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังและที่สำคัญก็คือบ้านเราร้อนนะครับก็จะมีแอร์นะฮะทางด้านหลังนะฮะตรงตรงคอนโซลกลางที่วางแขนของ ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับแล้วก็มีช่องเก็บของให้นะครับ แล้วก็สำหรับ ลำโพงให้แน่นอนครับสี่จุด มี tweeter ให้ด้วยนะครับด้านหน้า เอ่อตรงนี้ผม แหมอยากได้ที่เท้าแขนมาก ผมหาดูว่าจะเปิดได้ไม่มีนะฮะ ผมเข้าใจครับวิศวกรคงจะออกแบบมา อยากจะให้นั่งกันแบบเต็มๆข้างหลังสักสามคน สบายๆนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า ตรงส่วนเบาะกลางเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้นูนอะไรมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนที่นั่งกลางเนี่ย จะไม่รู้สึกสูงกว่าคนที่ นั่งด้านข้างซ้ายขวา ก็รู้สึกสบายดีนะครับเบาะ ที่พัก ของศีรษะนะครับก็มีเพิ่มมาให้นะครับเป็นสาม สามชิ้นด้วยกัน นะครับเพื่อรองรับแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่องความปลอดภัยก็คือ safety belt สามจุด สำหรับในส่วนของด้านหลังนะครับก็ถือว่า โอเคนะ นะฮะสำหรับรถ compact แบบนี้แล้วก็การปรับปรุง ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังของ เอ็ม จี ห้า ครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อครับ
ทีนี้มาดูระบบจุดเด่นของ All New เอ็ม จี ไฟว์ กันครับ ผมชอบมากทีเดียวนะฮะสำหรับระบบนี้ โดยเฉพาะกับระบบ Digital Key นะครับ ก็คือเสริมสำหรับความทันสมัยนะครับสำหรับคอนเซปต์ iSmart นะครับ เพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะฮะ แน่นอนครับสำหรับระบบ iSmart เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งการเปิดปิดนะครับ แล้วก็ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ รวมถึงการส่งกุญแจดิจิตอลให้กับผู้ที่ใช้รถคนอื่นๆในครอบครัวได้นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน iSmart นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีระบบ Smart Command นะครับ สั่งการผ่านคำสั่งเสียงแบบภาษาไทยง่ายๆ ชัดๆนะครับ เปิดประตูเปิดกระจกปลดล็อกอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็โทรเข้าโทรออกรับสายอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับสำหรับระบบที่ให้มาสำหรับ เอ็ม จี ห้า All New คันนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือสามารถจะติดต่อ เอ็ม จี Call Center นะครับ เพื่อสอบถามข้อมูลแล้วก็รับข้อมูลที่น่าสนใจนะฮะจากปุ่มลัดที่พวงมาลัยได้อีกด้วย นอกจากนั้นครับก็มีระบบ Smart Connect นะครับ ซึ่งก็แหมดูการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะฮะ ดูในเรื่องราวของสภาพอากาศได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะรายงานการจราจรแบบเรียลไทม์นะฮะ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่ เอ็ม จี ใส่มาให้นะครับ และท้ายสุดครับ All New เอ็ม จี ห้า นะครับ ก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นรุ่น C รุ่น D รุ่น X นะครับ แล้วก็พร้อมสีให้เลือกทั้งหมด หก สี สีเหลืองนะครับ ก็เป็นสีที่โปรโมทนะครับ สีขาว สีดำ สีเงิน สีแดง และก็สีเทานะครับ และแน่นอนก็คงจะต้องดูกันนะครับ ว่าจะมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ ทางแพลตฟอร์มของ เอ็ม จี Thailand นะครับ นั่นก็คือทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ยังไงก็ติดตามครับ เวลาแหละครับ สิบเก้านาฬิกาก็คือ หนึ่งทุ่มครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการรีวิวก่อนเปิดตัวครับของ All New เอ็ม จี ห้า นะครับก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ ทางโลกโซเชียลนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับจาก เอ็ม จี Thailand นะครับ ราคาเหรอครับ ถ้าจะให้เดากันนะ ก่อนเปิดตัวเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกิน เจ็ดแสน บาท นะครับสำหรับ เอ็ม จี ห้า คันนี้ เดาเดาเริ่มต้น ตรงนี้ผมว่าน่าจะอยู่สัก หกแสนห้าถึงหกแสนเจ็ด อะ ประมาณนี้แหละครับไม่น่าเกินนะครับแล้วกับรูปโฉมแบบนี้ ทันสมัยแบบนี้ เฟี้ยวอย่างนี้นะครับ รถ พันห้าร้อย ซีซี compact แล้วเดี๋ยวนี้นะฮะ การใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยความต้องการของผู้ใช้รถเนี่ยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอะไรครับเพราะว่าช่วงนี้ New Normal ไปไหนมาไหนการเดินทางโดย รถสาธารณะก็ดูว่า จะไม่ปลอดภัยกับสุขภาพหรือเปล่า นะครับบางคนก็กลัวก็เลยอยากจะมีรถไว้ใช้สักคันหนึ่งเป็นคันแรกนะครับ ผมแนะนำฮะว่าข้อมูลต่างๆตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่จะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการเลือกซื้อ รถยนต์สักคันหนึ่งเป็นเจ้าของกันในช่วงนี้ณเวลานี้นะครับ เพื่อตัวเองและเพื่อครอบครัวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับใน คลิปนี้นะครับ แล้วก็ติดตามเอ่อเรื่องราวของการรีวิวของคู่แข่งมอเตอริงนะครับ แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มของเราได้นะครับ ตาม pattern แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ